ครับสวัสดีครับ ผมปฏิวัติกำจัดภัยครับอภินันทนาการพิเศษครับ ปฏิวัติกำจัดภัยครับ ขอนำเสนอที่ดินสวยๆครับรามอินทรา97 ครับ แวดล้อมผมจะขอถ่ายกว้างๆให้ท่านเห็นว่าแวดล้อมที่ดินรามอินทรา97 นะครับ รามอินทรา97 ใกล้ๆห้างพรอมนาดนะครับ ห้างแฟชั่นรามอินทราเข้ามา รามอินทรา 97 นี่สวยทั้งซอยหรูทั้งซอยน่าอยู่ครับ พื้นที่แปลงนี้ 94 ตารางวา ยังไม่ถมหน้ากว้างประมาณ 13 ลึกประมาณ 23 เมตร ยังไม่ถมนะฮะคือแวดล้อมใกล้ๆใกล้ๆทาวน์เฮาส์5คูหาตรงนี้ครับ 0986474222 ครับ สวยหรูทั้งซอยน่าอยู่ท่านที่กำลังมองหาที่ดินลักษณะนี้นะครับ พื้นที่ 94 ตารางวาขายไม่แพงครับ ขายตารางวาละ 48,000นะฮะ ผมออกค่าโอนค่าภาษีในหน้าทั้งหมดครับ ในหน้าต่างๆ ที่อยากจะเป็นพันธมิตร อยากจะมาจอย อยากจะมา co-agent ต่างๆ โทรหาผมได้เลยครับ 0986474222 ครับ เดี๋ยวส่งข้อมูลรายละเอียดต่างให้ท่านดู ท่านจะได้เข้าใจนะฮะ 0986474222 ซอยนี้ฮะ มุม 380 องศาครับ 360 องศาครับ น่าอยู่เข้ามาจากปากซอยประมาณสัก 300 เมตรครับ เห็นเลยครับที่ดินแปลงนี้ครับ 0986474222 ครับ แวดล้อมเป็นแบบนี้ครับ โทรได้เลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ